แจงเมียแจ๊สชวนชื่นพาลูกเต้นแย่งซีนสุดๆในคอนเสิร์ตเกินคิ้มจนผัวต้องบอกให้หยุดเปิดนาทีแจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สชวนชื่นพาน้องแตงไทยเต้นมอบพวงมาลัยให้กับคุณพ่อหลังมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตเกินคิ้มของเจนนิเฟอร์คิ้มกล้องทุกตัวจับมาที่นี่ถึงขั้นที่ว่าผัวต้องบอกว่าให้หยุดผ่านไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเจนนิเฟอร์คิ้มที่ใช้ชื่อว่าเกินคิ้มเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2566 โดยในงานนอกจากเจนนิเฟอร์คิ้มที่จะขนเพลงฮิตมาโชว์พลังเสียงกันแล้วยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างตูน Bodyslam ตั๊กสิริพรจ๊ะนงผณีและแจ๊สชวนชื่นซึ่งในงานนี้แจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สชวนชื่นก็ได้หอบเงินมามอบให้หน้าเวทีเพื่อเป็นกำลังใจให้สามีแต่แทนที่จะออกมาแบบปกติคนทั่วไปแจงออกมาแบบยิ่งใหญ่ด้วยเพลงรถแห่พร้อมพาลูกสาวเต้นตั้งแต่ที่นั่งจนถึงข้างหน้าจนแจ๊สต้องเอามือป้องไฟจะได้เห็นชัดๆว่าเมียทำอะไรและบอกว่ามึงคิดว่าเวลาในคอนเสิร์ตเขามีให้กับครอบครัวเรามากเหรอเรียกเสียงหัวเราะให้คนดูกันทั้งฮอลล์จากนั้นแจ๊สยังบอกว่าดูทรงแล้วตัวลูกน่าจะสนุกสนานปกติเพราะเสาร์อาทิตย์อีตัวแม่นี้น่าจะล่อช้างไปหลายโขลงจนได้ยินเสียงเจ๊คิมหัวเราะดังมากผ่านไมโครโฟนนอกจากนี้แจงยังได้ขอบคุณเจนนิเฟอร์คิมที่ได้สานฝันแจ๊สให้เป็นจริงโดยการที่ให้แจ๊สได้ร้องเพลงคู่กับตูน Bodyslam ในคอนเสิร์ตใหญ่และตูนก็ส่งข้อความมาบอกว่าจะซ้อมเพิ่มให้ถ้าแจ๊สต้องการฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงคิดว่าเวลาในคอนเสิร์ตเขามีให้กับครอบครัวเรามาก นี่ ดูทรงตัวลูกน่าจะสนุกสนานปกติเพราะเสาร์อาทิตย์อีตัวแม่นี่น่าจะล่อช้างไปหลายโขงแล้วผมว่า สายตะเทเล่นตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่เพลงพอได้บ้างหยอดตามระหว่างเพลงพอได้บ้างครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่พี่ feel ร้องพี่โคตรดีเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเค พี่ มีค่ายได้ผมฝากแกมมี่ให้อะมั้ย
จริงๆผมใฝ่ฝันอยากไปอยู่ค่ายพี่แจ๊สมากเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้แต่ผมไม่มีค่ายผมนักดนตรีอิสระอะไรอย่างเงี้ย
งั้นผมเข้าไปอยู่ด้วยสักคนได้ไหมครับ
อะไรฮะ
ผมจะอยากเข้าไป ศึกษางานหน่อย
ผมว่าทรงพี่มันไม่น่าจะอยู่กับผมได้ผมว่า
งั้นเดี๋ยวผมไปฝึกวิชาก่อนนะ
ได้เลยแต่ถ้าพี่อยากจากคอนเสิร์ตอะไรผมบอกผมได้เลยนะ connection ผมเยอะ
ใส่หูฟังด้วย
ใช่พี่
ใช่ ผมก็ถามเพื่อนใส่ทำไมอะเขา แต่หูฟังอันนี้ไม่ใช่หูแบบนี้ด้วยนะเป็น
ใช่ ใช่ใช่
หูอันเบิ่มเบิ่มอ่ะทำไมเขาจะฟังเพลงก็ไม่ฟังที่บ้านมาฟังบนเวที
ไม่ผมว่า
ไม่ผมแค่สงสัย ผมสงสัยเฉยๆก็เลยถามด้วย
ผมจะชอบแบบผมชอบ feel อารมณ์เหนือชั้นอะไรแบบว่า นักดนตรีส่วนใหญ่ใส่อย่างเงี้ยแต่ผมชอบแตกต่างไงอารมณ์อะไรประมาณนี้อ๋อแต่ติดตามผมนี่
พอได้ดูครับพอได้ดู
นี่ผมถามมีวงหรือเปล่าหรือว่าใส่สูทร้องตามโรงแรมอะไรแบบนี้
ก็มีวงกับบ้างครับมีวงบ้างไม่มีวงบ้างครับ
จริงๆ
วันนี้ไม่มีวง
ไม่จริงๆพี่เป็นวงอินดี้หรือว่าเป็น feel
ก็
รถแห่หรือว่า
เป็น
ไม่ผมไม่ ผมไม่รู้ว่าต้องขอโทษด้วยนะพี่
เดี๋ยว รถแห่ก็เคยเล่นมา
บอกใครเล่นมาแล้วใช่ไหม
เคยตะเวนเหมือนกันครับเคยเล่น
แต่พี่มีวงดนตรีของพี่เองไหมชื่อวงอะไรพี่
Bodyslam ครับ พี่แจ๊ดไง พี่แจ๊ดอาจจะงานเยอะ งานเยอะ ไม่ค่อยได้ฟัง
บอดี้สแลม
ก็ไม่
Bodyslam